ทำอยู่เด้องาน อย่าว่าบ่ทำ กำลังประกอบ Morning เขาเจ้ามาเฮ็ดโอเนาะ ส่วนเราไม่ได้ทำ OT นะจ๊ะ กำลังจะเข้างานแล้ว เอ้า พี่สาวมายัง มาแล้ว ประกอบงานอยู่ อันนี้หน้างานใหม่ชาลิสาเนาะ ย้ายตำแหน่งอีกแล้ว ไปอยู่มุมของเราดีกว่า วางของก่อนนะจ๊ะ ผัดสิว่าข่อยบ่ทำงาน ข่อยทำอยู่ได๋ ข่อยก็ถ่ายคลิปไปนำ แต่ว่าตอนนี้มันทันได้ฮอดเวลาเข้างานละ มื้อวานนี้เขาโยกไปอยู่ตรงนั้น ไปแทนผู้ชายคนหนึ่งเนาะ ที่เฮ็ดอยู่ก่อนหน้านั้น เพิ่นบอกว่า หัวหน้าบอกเนาะว่าเขาเฮ็ดบ่ได้ดอก เขาเฮ็ดงานแบบใส่น็อตผิด แล้วก็ล็อกน็อตบ่แน่น เขาก็เลยบอกว่าจะเปลี่ยนคน ข่อยก็เลยเป็นผู้ได้รับเกียรตินั้น <laughs> จะดีใจหรือว่าร้องไห้ดีอะเนาะ เก้าอี้มหัศจรรย์ข่อย ยามเช้าก็สิเข้ามาก่อนหมู่ เข้ามาก่อนเวลานะ กูก็จะมาอัดคลิปกับเก้าอี้มหัศจรรย์นี่แหละ <laughs> เข้าเลยจ้า เดี๋ยวข้อยก็สิมาประกอบตรงนั่นเนาะ ตรงพู้น ตรงนั้นน่ะ ตรงนี้ข้อยเฮ็ดเก่งแล้ว ข้อยก็เลยบ่ต้องเฮ็ด เฮ็ดคือเก่า คันเวลางานตรงนี้มันแล้วแล้วเนาะ ก็ยับไปพุ้น คันตรงพุ้นบ่มีก็ยับกลับคืนมา ก็คือเฮาสามารถเฮ็ดได้ทุกหม่องทุกบ่อนหั้นนะ หัวหน้ากำลังคุยกัน และระหว่างนี้ก็ยังไม่ถึงเวลาเนาะ อีกประมาณ 4-5 นาทีเนาะ ข้อยก็จะมาอยู่กับเก้าอี้มหัศจรรย์แบบนี้แหละ ข้อยชอบ ชอบมานั่งเล่น บ่มีหมู่ก็ดีเด้ อัดแต่คลิป อัดแต่คลิป แล้วก็เว้าคลิปนู่นนี่นั่นตามประสา แล้วก็ตอนที่ทำงานอยู่หม่องเก่าน่ะ มันมีหมู่แม่นบ่ล่ะ คันเวลาเฮากำลังเฮ็ดคลิปอยู่ เขาก็โผล่หน้ามา พอเห็นเฮาเฮ็ดคลิปเขาก็แล่นหนีจั่งซี้นะ ข้อยก็บ่ม่วนนะ ข้อยว่าข้อยอยู่ผู้เดียวแบบนี้ดีแล้วเนาะ สบายดี อยากทำอะไรก็ทำ อยากสิหมุนมื้อละแปดรอบ เก้ารอบ 10 รอบ อยากสิเฮ็ดมื้อละ 100 คลิปก็เฮ็ดเนาะ เฮ็ดแล้วสิลงบ่ลงก็เป็นเรื่องของข้อย เมมโมรีเต็มแล้วเด้ทุกคน ย้อนอัดแต่คลิปนี่แหละ อัดแล้วก็บางคลิปก็ลง บางคลิปก็บ่ลงเนาะ ก็หวังว่าเพิ่นสิให้ข้อยเฮ็ดโอในมื้อหนึ่งเนาะ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดดอก เขาบ่ให้พนักงานรายวันเฮ็ด เขาให้แต่พนักงานประจำเฮ็ดโอทีน่ะเนาะ แนมเบิ่งเขาก่อน ยังบ่มีคนมาเนาะ ข้อยมาก่อนหมู่ เขามาสายกันเบิดนั่นแหละ โดยเฉพาะสาวอินเดียคนนั้นน่ะ 8 โมงกว่าแล้วนางจั่งมาทุกมื้อแหละ บัดมันบ่ได้แบบสแกนนิ้วมือเข้าแม่นบ่ ฮอดวันเสาร์เนาะ มันก็สิมีเวลาให้เราลง เราเขียนเอาอะ เขียนเอา เขียนจักโมงก็ได้แม่นบ่ล่ะ เออ ประมาณนั้นเนาะ เตรียมตัวเฮ็ดงานก่อนจ้า ไปแล้ว พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สู้ๆ